โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวากันต่อนะคะ ยังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยในการเลือกใช้ยาคลายกล้ามเนื้อ อาจารย์หมอพิสนนะคะ จากโรงพยาบาลจุฬากำลังพยายามให้ความรู้เราอยู่นะว่า เออ ถ้าเราปวดเมื่อยอะไรขึ้นมาเนี่ย จริงๆ คือจริงๆแล้วเวลาไปหาร้านขายยาค่ะ เภสัชเขาก็จะให้มาว่า อายาทานยาคลายกล้ามเนื้อคู่กับยาแก้ปวด คู่กันเลยมาสองตัวเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์บอกว่ามันไม่ต้องขนาดนั้นแค่แก้ปวดซองเดียวก็พอแล้ว
ถูก อันนี้แหละเป็นเรื่องที่ความเข้าใจผิดอีกประการหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องของการใช้ยามากชนิดเกินจำเป็น
อ๋อ
หมายความว่ายาที่ได้รับมาที่พูดว่ายาคลายกล้ามเนื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมียาสองตัวอยู่แล้วในนั้นในหนึ่งเม็ด
ค่ะ
มียาคลายกล้ามเนื้อชื่อออเฟนาดรีน
ค่ะ
แล้วก็มีพาราเซตามอลอยู่แล้วในหนึ่งเม็ด
รวมกันอยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้แยกยาคลายกล้ามเนื้อต่างหากอย่างเดียว
ต่างหากก็มี
อ๋อ ก็มีด้วยเหรอคะอาจารย์
แต่เขาไม่สั่งใช่ไหมเขาไปสั่งยาผสม พอยาตัวนี้เสร็จก็สั่งถ้ายาแก้ปวดอีกชนิดหนึ่งก็มักจะเป็น
อ๋อ
เอ็นเซด ก็แปลว่าเราเจอยาสามตัวเพื่อพยายามมาบรรเทาอาการปวดของเรา
เออ
ซึ่งจริงๆใช้หนึ่งตัวเช่นถูกต้องอย่างนี้เขาเรียก
มันก็โอเวอร์
polypharmacy คือใช้ยามากชนิดเกินจำเป็น
ค่ะค่ะ
ก็ ปวดปวดปวดสามปวดมาช่วยกัน
แล้วมันจะเกิดผลเสียต่อร่างกายไหมคะอาจารย์
ก็แน่นอนนะ ก็เราพูดเรื่องยาคลายกล้ามเนื้ออยู่เราก็มีผลเสียที่กำลังจะพูดอยู่เนี้ยที่พูดไปแล้วบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปเติม เอ็นเซด เราก็เจอผลเสียเรื่องกระเพาะเรื่องไตเรื่องหลอดเลือดหัวใจเรื่องความดันเป็นต้นซึ่งวันหลังมาคุยตรงนี้กัน
ได้ได้ค่ะ
อ่ะ พาราเซตามอลเนี่ยปลอดภัยมากยกเว้นเรากินเกินขนาดจึงจะเป็นพิษต่อตับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าปลอดภัยที่สุดอะในบรรดายาแก้ปวดที่เรามีอยู่เมื่อกี้เราพูดค้างอยู่ที่จุดไหน
อาๆๆค่ะ อา งานวิจัย
ที่ที่บอกว่า
ที่อเมริกาค่ะ
เราใช้ระยะสั้นและใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
หมายถึงว่าตัวยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเหรอคะโอเค
ถูกต้อง จนออกมาเป็นกฎหมายที่อเมริกาเลย
ว่า
ว่าที่ต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะเรียกว่าโชคร้ายกว่าเรานะตรงที่ว่าคนไทยอายุมากยังไงอ่ะก็ยังอยู่กับลูกหลาน
ลูกอ๋อ ใช่ อ๋อ โชคร้ายตรงนี้ที่เขาไม่มีลูกหลาน
เขามีแต่เขาไม่ดูแลเขาถือว่าแยกกันไปละ
ดูแล เขาไม่ดูแล อา ค่ะ
แล้วคนเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน
ๆ บ้านพักคนชรา
Nursing Home ถูก
อา
ดังนั้นกฎหมายข้อนี้เป็นกฎหมายที่เรียกว่า โอ บี อาร์ เอ นะ
ค่ะ
เจาะจงไปที่บ้านพักคนชราที่เขาต้องการจะ protect การใช้ยาอย่างสมเหตุผลในคนกลุ่มนี้
ค่ะ
เมื่อมาพูดเรื่องยาคลายกล้ามเนื้อเขาบอกว่าถ้าจะใช้
ค่ะ
ให้ใช้แค่สามเดือนครั้ง
สาม เดือนครั้งในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเหรอคะ?
ครั้งหนึ่งไม่เกินเจ็ดวันให้ใช้นานๆครั้ง
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนมาถามนานๆแปลว่าอะไร
ค่ะ
สั้นๆ
ค่ะ
ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
อา
และถ้าจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้ยานานๆเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกให้ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจตับ
โอ้โฮ
เป็นต้น
ถ้าเกิดต้องตรวจขนาดนั้นก็แปลว่ายานี้ควรจะสั่งโดยแพทย์เลยนะคะอาจารย์
เท่านั้น
ไม่ควรจะซื้อ ส ร้านขายยาแบบที่เราซื้อได้
ก็ควรจะเป็นเช่นนั้นถ้าเราใช้ระยะยาวนะ
ค่ะ
คราวนี้จะไปพูดเรื่องฤทธิ์ของยา ด้านอื่นๆที่ส่งผลเสียต่อเราผลข้างเคียงของยามันไม่เคยมีข้อเดียว ผลข้างเคียงของยามีเยอะแต่ยาตัวนี้เยอะมากอ่ะได้แก่เนาะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
เรื่องของดวงตานะก็จะทำให้ตาพร่า ตาแห้งนะครับถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์ก็จะยิ่งลำบากใหญ่เลยถูกต้อง
อุ๊ย ยิ่งแห้งอ๋อ ค่ะ
ถัดลงมาก็ปากแห้งคอแห้งนะครับ
อ๋อ
ซึ่งฟังดูก็ไม่เป็นไรแต่มันทำให้ฟันผุทำให้เป็นโรคของเหงือกทำให้ติดเชื้อราในช่องปากได้
ไปขนาดนั้นเลย
ถ้ามันแห้งนานๆไปเรื่อยๆจากการใช้นี่กำลังพูดว่าถ้าใช้ไปแบบ
ค่ะ ๆๆ ถ้าใช้ ต ยาว ๆ ต่อเนื่องอืม
ไม่สมเหตุผลนะใช้โดยไม่จำเป็นนะ
ค่ะๆ
อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วในระบบสมองของเราอ่ะนอกเหนือจากความจำเสื่อมเนี่ยยังมีเรื่องของการเห็นภาพหลอนรู้สึกว่าเพ้อคลั่งบางคนก็ซึมง่วงซึ่งจะส่งผลต่อการขับรถหรือการไปปีนนู่นปีนนี้แล้วตกลงมาในผู้สูงอายุนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของ
ค่ะ โอ้โฮนี่มีผลต่อสมองเยอะมาก
ใช่อันนี้เป็นเรื่องของระบบสมองใช่ไหม
สมองค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทำให้สับสน
อา
ซึ่งที่พูดไปอะสับสนตาพร่าอ่อนแรง
ค่ะ ค่ะ
นำไปสู่อะไรเดาได้ไหมหกล้ม
อ๋อ อุบัติเหตุ
ถูกต้องอุบัติเหตุแล้วเกิดอะไรขึ้นในผู้สูงอายุกระดูกบางๆอยู่พรุนๆอยู่หักเลย
อ๋อ หักหัก
ถ้ากระดูกสะโพกหักก็ติดเตียงพอติดเตียงเกิดแผลกดทับไม่มีคนมาดูแลก็ติดเชื้อแทรกซ้อนเข้าไปแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตบางคนก็ซึมเศร้านู่นนี่นั่นเป็นเยอะไปหมดอะเพราะฉะนั้นการล้มเนี่ยต้องไม่ล้มเลยในผู้สูงอายุ
อาค่ะ ค่ะ อา
และยากลุ่มนี้จัดในหมวดยาที่ชักนำการล้มนอกจากนั้นเนี่ยยังมีผลต่อการเคลื่อนไหวลำไส้มันไปหยุดทำให้ลำไส้ไม่ค่อยเคลื่อน
ค่ะ อืม อ๋อก็ท้องผูก
มันก็นำไปสู่ภาวะท้องผูก แต่มันก็เป็นฤทธิ์ที่ดีในบางกรณีของยากลุ่มนี้ที่ใช้เวลาที่เราปวดท้องมากๆหรือมันบีบก็ไปคลายมันเสีย
อ๋อ อ๋อ ใช่ ๆ เพราะมันคลายกล้ามเนื้อ
เป็นต้น
อา
ถูกเสร็จแล้วมันไปทำให้หูรูดกระเพาะปัสสาวะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ นึกถึงว่าคนท้องเสียเขาก็กิน ค ยาคลายกล้ามเนื้อ ท้องเสียใช่ไหมคะ?
เขาไม่ได้กินยาคลายกล้ามเนื้อโดยแท้หรอกเขากินยาที่มีฤทธิ์ทำนองนี้ที่เรียกว่าฤทธิ์ต้านโคลิเนอร์จิก
อา ๆ ค่ะ ไม่ให้ ไม่ให้ปวดท้อง
เพื่อไม่ให้ลำถูกต้องมันคือฤทธิ์ต้านโคลิเนอร์จิกซึ่งยังมียากลุ่มอื่นๆอีกนี่ถูกต้อง
แต่ก็มีผลเหมือนกันกับสมอง <chuckles>
แต่ยาเหล่านั้นมันไม่มีผลแน่เพราะใครจะปวดท้องและกินมันทุกวันไปเป็น
อา ๆ ๆ นึกออกค่ะ
มันไม่เหมือนยาคลายกล้ามเนื้อที่กินได้เรื่อยๆใช่ไหม
อาใช่ๆ ค่ะ
ปัสสาวะไม่ออกเพราะฉะนั้นผู้ชายที่ต่อมลูกหมากโตก็ไม่ค่อยจะฉี่ฉี่ไม่ค่อยจะออกอยู่แล้ว
โอ้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ใครเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็อาจจะทำให้ทางเดินอาหารมันเริ่มจะตีบอุดตันเนี่ยมันก็ห้ามใช้เลยแล้วก็คนที่เป็นเรื่องของความดันลูกตาสูงเนี่ยที่เรียกว่ากลอโคม่า
โอ้ อืมๆ ค่ะ
ก็ห้ามใช้
โอ้
เป็นต้นคนที่หัวใจเต้นเร็วมากๆเนื่องจากโรคไทรอยด์โรคหัวใจบีบตัวได้ไม่ดีเนี่ย ก็ห้ามใช้มันจึงต้องใช้ด้วยความสมเหตุผลที่เรา
อืม
เราเน้นว่าอะไร ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้เลย
ค่ะ ๆ
ใช้พาราเซตามอลอย่างดีถ้าใช้ต้องใช้ระยะสั้นเท่านั้นสั้นคืออะไร
ที่สุดเลย อา
สั้นคืออะไรเราพูดไปโดยประมาณแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นครั้งคราวนานๆครั้งไม่ใช้ในโรคเรื้อรังเป็นอันขาดนอกจากนั้นยังมีผลต่อระบบอื่นๆของร่างกายมันติดยาได้
เออ อ๋อ เหรอคะอ๋อเพราะมันคลายปวด
เพราะมันท
ผ่อนคลายไหม?
ำไม่เชิง มันมีฤทธิ์โดยตรงเลยทำให้เกิดความเคลิ้มสุขดังนั้นนะคนที่มีแนวโน้มจะเสพติดถ้าใช้ยาตัวนี้ต่อเนื่องเนี่ยจะติดยาแล้วเลิกไม่ได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนนะ
อ๋อ ค่ะๆ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเกิดกับคนทุกคน
ๆ ค่ะ
แต่มันสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ที่เรียกว่า
มีแนวโน้ม อืม
ผลข้างเคียงอาการไม่พึงประสงค์ของยา
โอ้
ห้ามใช้ในคนท้อง
อย่าไปทานแล้วกัน โอ้อา
ห้ามใช้ในคนให้นมบุตร ไม่ควรใช้ในเด็ก
ค่ะ
ที่สำคัญนะขีดเส้นใต้ผู้สูงอายุหลีกเลี่ยงเถอะ เพราะผู้สูงอายุไม่ต้องการให้เรื่องของความจำเสื่อม
ค่ะ
ไม่ต้องการท้องผูก
ค่ะถูก
ไม่ต้องการฉี่ไม่ออก
ใช่ค่ะ ทุกสิ่งที่อาจารย์บอกใช่เลย
ไม่ต้องการหมดเลย ไม่ต้องการหัวใจเต้นเร็วขึ้น
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าไปต้องการยาคลายกล้ามเนื้อ ค่ะ <chuckles>
เพราะมันไม่ใช่ยาอันดับต้น
ค่ะ
มันเป็นยาที่ใช้เสริม
ค่ะ
ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้เลย
ค่ะอาจารย์ โอ้ วันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการใช้ยาคลายกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ หลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงจริงๆ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ ได้ความรู้มากมายนะคะ จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลค่ะ จากภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และต้องเนี่ยแหละค่ะ ได้ความรู้จากทางคณะทำงาน สร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผล ในฐานะท่านประธานมาด้วย วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ
ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เราจะมีงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เมืองทองธานีค่ะ มิสออร์แกนิกไปดิฉันไปแน่นอนนะคะ บูธ บี สี่สิบเก้า พบกันที่ ฮอลล์ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง Impact เมืองทองธานี วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า ฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ เข้าใจก่อนไปฉีด ห้ามพลาดนะคะ